พอเขาเห็นต้นทุนเขาก็เอาตกใจว่าเฮ้ยต้นทุนมันสูงขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันจะทำธุรกิจได้ยังไง ของเราเนี่ยคล้ายๆกับให้รถไฟเป็นคนรับบาปก็คือให้ไปทำหน้าที่นี้แล้วให้ตังค์แบบจำกัดจำเจีย
สวัสดีครับแฟนๆรถไฟไทยครับผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับใครที่เป็นแฟนระบบรางนะครับเมื่อเดินทางมาถึงชั้น บี นี่นะครับก็จะพบว่ามีการเชื่อมต่อกับระบบรางซึ่งก็คือรถไฟ Airport Link หรือว่าปัจจุบันนั้นอยู่ในความดูแลของบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดนั่นเองนะครับตั้งแต่ต้นปีมามกราคมจนถึงประมาณช่วงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ สิบสองจุดห้า ล้านคนคือตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่หนึ่งในนั้นคือนักท่องเที่ยวจากยุโรปก็คือประเทศสวีเดนซึ่งมีจำนวนไม่น้อยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบราง กับประเทศสวีเดนกันซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะมาให้ความรู้กับเรานะครับก็คืออาจารย์นครจันทศรนั่นเองนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับสวีเดนนี่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสุขมากและแน่นอนน่าจะมีความสุขในการเดินทางด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบขนส่งในประเทศนี้
วิธีคิดของเขาเนี่ยก็คือคิดโดยประชาชนเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นในการกำหนดนโยบายรถไฟเนี่ยเพื่อจะทำให้รถไฟเนี่ยมันมีความมั่นคงในการบริหารเนี่ยจะต้องจัดการโดยให้ประชาชนเนี่ยมีวิถีชีวิตที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นแบบยั่งยืนเพราะฉะนั้นหลักคิดเนี่ยเขาก็จะอยู่บนพื้นฐานอันนี้คือการที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขอันหนึ่งก็คือเดินทางสะดวกในขณะเดียวกันก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งของการทำให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีก็คือเขาจะมัธยัสถ์เรื่องการใช้ที่ดินในการพัฒนาเมืองเขาก็ใช้ที่ดินน้อยพัฒนาระบบขนส่งก็ใช้ระบบขนส่งที่เป็นแมสว่าเขาสามารถจะรักษาธรรมชาติรักษาสภาพแวดล้อมไว้ได้โดยการกำหนดนโยบายที่มันไปในทิศทางนี้
อืม เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นประเทศใหญ่ประชากรน้อยแต่ว่าสวีเดนกลับกลายเป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องของการบริหารจัดการรถไฟเขาทำได้ยังไงครับติดตามชมกับประเทศสวีเดนนะครับ อาจารย์ครับเราอยู่บนรถไฟ Airport Link เนาะเดินทางจากมักกะสันไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับสวีเดนเนี่ยเขามีความคิดในการที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบ องค์กรหรือว่าการให้บริการอะไรต่างๆก็ดีจริงๆเนี่ยมันก่อนในยุค แปดสิบ ซะอีกใช่ไหมครับ
ครับ
ในการเริ่มความคิดนี้
ครับรถไฟทั่วโลกเนี่ยตอนที่มันเกิดเนี่ยมันก็คือรถไฟของรัฐบาลแล้วก็ทำหน้าที่วิ่งรถรับส่งคนไปเก็บค่าโดยสารไปอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำไรขาดทุนอยู่ตรงไหนอะไรเท่าไหร่เนี่ยปีหนึ่งเก้าหกสามเนี่ยรัฐบาลก็ไปผ่านกฎหมายว่าหน่วยงานที่ทำการขนส่งทุกหน่วยงานเนี่ยจะต้องรับรู้ต้นทุนของตัวเองมันก็เกิดการทำบัญชีขึ้นมาพอเขาเห็นต้นทุนเขาก็เอาตกใจว่าเฮ้ยต้นทุนมันสูงขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันจะทำธุรกิจได้ยังไงแล้วเขาก็พบว่าไอ้ต้นทุนที่มันสูงเนี่ยคือต้นทุนทางรถไฟ
แล้วหลังจากที่มีความคิดนี้มันจะต้องมีวิธีการปฏิบัติแล้ว
ครับ
เริ่มปรับตัวยังไงครับ
ถ้าโครงสร้างธุรกิจมันไปอย่างเงี้ยมันจะพัฒนาตลาดไม่ได้ทำยังไงจะเอาไอ้ต้นทุนที่เกี่ยวกับทางรถไฟเนี่ยออกจากบัญชีต้นทุนซะบ้างก็เลยเป็นที่มาของการออกกฎหมายในปี หนึ่งเหนึ่งเก้าแปดแปด ที่จะแยกองค์กรออกจากกัน คือตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมา แล้วเอาไอ้หน่วยงานที่รับผิดชอบทางรถไฟเนี่ยกลับไปเป็นหน่วยราชการ ส่วนหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินรถเนี่ยก็ให้หน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลเดิมเนี่ยเป็นผู้รับช่วง หลังจากนั้นก็จะค่อยๆทยอยเข้าระบบประมูล โดยให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำธุรกิจเดินรถไฟมากขึ้น
คราวนี้การประมูลนี่มันประมูลในรูปแบบไหนบ้างฮะ
หลักคิดคือว่าพอเขาถอดต้นทุนที่เป็นทางรถไฟออกไปซะบ้างเนาะแปลว่าบางอย่างก็ยังต้องจ่ายในรูปของค่าใช้ทางอยู่ แต่พอเขาถอดถอดต้นทุนทางรถไฟออกไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจมันเป็นไปได้ คือมันไม่ใช่ต้นทุนล้นฟ้าจนกระทั่งมองไม่เห็นอนาคตแล้ว
อืม
เพื่อให้มันเหมาะสมกับสภาพของตลาดเนี่ยเขาก็จะแยกตลาดออกเป็นส่วนๆ ก็คือตลาดที่เป็นสามารถทำกำไรได้เอง รัฐบาลไม่ต้องดูแล หรือว่าตลาดที่รัฐบาลยังต้องดูแลอยู่ เช่น ตลาดขนส่งผู้โดยสารในเมือง ซึ่งเขาก็จะมองในภาพรวมว่าถ้าไม่เอารถไฟขนเนี่ยคนพวกนี้จะเดินทางด้วยอะไร ผลเสียในภาพรวมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอางั้นเอาไว้บนรางรถไฟ
อืม ครับ อืม
เขาก็จะให้เอกชนเนี่ยเข้ามาประมูลโดยที่เงื่อนไขการประมูลก็คือเขาจะกำหนดเนื้องานให้ทำแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีงบให้เท่านี้ คุณก็ไปหาวิธีที่จะทำงานเนี้ยให้อยู่ในกรอบของต้นทุนอันนี้
อ๋อ
ถ้าคุณสามารถจะประหยัดต้นทุนได้ต่ำกว่านี้ก็แปลว่าส่วนกำไรคุณก็รับไป ตลาดมันก็จะมีทางที่จะพัฒนาไปสู่อนาคตที่ดีได้ ทีนี้ในการที่จะพัฒนาตลาดไปเนี่ยมันก็จะเกิดการเดินรถหลาย ๆ แบบ ถ้าเป็นกรณีที่คนเดียวประมูลเดินรถบนเส้นทางสายนั้นเนี่ยมันคือการแข่งขันประมูลการเดินรถบนทางรถไฟ
อืม อ่าเหมาเลย
เขาเรียกว่าเป็น
สายเนี้ยของฉัน
เป็นเป็น competition for track ก็คือหมายความว่าประกวดราคาเพื่อที่คุณจะเป็นผู้
competition
operator สำหรับเส้นทางสายนี้
อ่า มาแข่งกันเพื่อที่ track สายเนี้ย
เป็นของคุณ
เป็นของฉันเลย
เออแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือทางรถไฟที่มันมีรถไฟเดินเยอะๆ
อ๋อ
เขาก็จะเปิดโอกาสให้ว่าถ้าเขาให้สล็อตเวลามาอย่างนี้ คนกำกับดูแลจะเป็นคนดูเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
อ๋อ
อันนี้คือ competition on track การประมูลมันก็ใช้เวลามากนะ คือใช้เวลาถึงเกือบ ยี่สิบห้า ปี กว่าที่ทุกอย่างมันจะเข้ารูปได้ว่า operator ทุกรายต้องมาจากการประมูลทั้งหมด
แล้วถ้ามันเกิดไม่ work ขึ้นมานี่เอกชนไปคุยกับรัฐได้ไหมว่าหัวช่วยหน่อย
เออมันช่วยตั้งแต่ต้นตอนที่กติกาถูกกำหนดมาแล้ว
อืม
ช่วยตอนปลายคือแบบที่เราเป็นทำบริการไปก่อน แล้วตั้งงบชดเชยให้อันนี้คือแบบช่วยตอนปลาย
อ๋อ อ่า
แต่ของเขาเนี่ยพูดกันตั้งแต่แรกเลยว่าผมมีเงินก้อนนี้เตรียมไว้แล้ว ถ้าคุณทำตามกติกาคุณก็จะได้รับเงินตามนี้ ตามที่คุณประมูลไป
อ๋อ อาจารย์ครับเขาใช้หลักการสำคัญอะไรที่ทำให้ประเทศเขาเปลี่ยนแล้วก็กลายมาเป็นต้นแบบของรถไฟของสหภาพยุโรปเลย
ข้อแรกเลยคือเขาบอกว่าถ้าจะต้องแข่งขันกับการขนส่งทางถนนเนี่ยต้องใช้โครงสร้างบริหารแบบเดียวกับถนน เมื่อรัฐบาลรับผิดชอบเรื่องถนนก็ควรจะรับผิดชอบในส่วนต้นทุนทางรถไฟด้วย หลักคิดอันที่สองก็คือเขาให้ความสำคัญต่อความสุขของประชาชน ถ้าสิ่งที่ทำอยู่มันตอบโจทย์ประชาชน เขาก็จะพยายามรักษาตัวนั้นไว้ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นกิจการที่ไม่มีกำไรก็ตามด้วยหลักคิดสองแบบเนี่ยมันเหมาะกับวัฒนธรรมของเขา มันไม่ได้แปลว่าจะยกมาใช้ทั้งอย่างนั้นได้ในแต่ที่อื่น
มันก็จะคล้ายๆกับรถไฟไทยเหมือนกันว่ายังคงดูแลคนที่มีรายได้น้อยในการเดินทาง
ครับปลายทางเดียวกันวิธีการคนละแบบของเราเนี่ยคล้ายๆกับให้รถไฟเป็นคนรับบาปก็คือให้ไปทำหน้าที่นี้แล้วให้ตังค์แบบจำกัดจำเขี่ย
อืม
แต่ของเขาเนี่ยเขาให้ไปทำหน้าที่นี้แล้วเขาพูดเรื่องเงินเรื่องทองเบ็ดเสร็จว่าไอ้เงินที่จะมาบริหารในระบบอย่างเงี้ยมันจะมายังไง
อืม มีรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าประเทศสวีเดนเขามองตลาดยังไงครับ
มีรายละเอียดที่ชัดเจนกว่า ส่วนไหนที่ขาดทุนเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งทันทีเขาจะดูก่อนว่าไปต่อได้ไหมเพราะฉะนั้นโดยหลักคิดอย่างนี้เนี่ยเขาจะแบ่งตลาดออกเป็นส่วนๆก็จะมีสามตลาดโดยสารตลาดการขนส่งผู้โดยสารในเมืองจะไม่มีกำไรแต่ว่าเขาจะหาวิธีให้อยู่ได้ว่าอยู่ยังไงตลาดที่สองคือการขนส่งผู้โดยสารทางไกลที่ไม่สามารถทำกำไรได้แต่มีความจำเป็นในภาพรวมและตลาดที่สามก็คือตลาดการขนส่งผู้โดยสารทางไกลที่สามารถทำกำไรได้ตลาดที่สี่ก็คือตลาดการขนส่งสินค้าเมื่อจัดการต้นทุนมันไปถูกที่ถูกทางแล้วเนี่ยการขนส่งสินค้ามันจะเป็นตัวทำเงิน
สรุปสุดท้ายละสำหรับสวีเดนจุดแข็งจุดเด่นเลยมันคือ
จุดเด่นเรื่องที่หนึ่งก็คือเขาแยกทางรถไฟออกจากการเดินรถโดยแยกองค์กรออกจากกันจุดเด่นอันที่สองก็คือถึงแม้จะเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่มีประชากรน้อยเนี่ยแต่วิธีการบริหารการใช้ที่ดินของเขาเนี่ยมันทำให้เกิดการพัฒนาที่เป็นคลัสเตอร์และการพัฒนาการใช้ที่ดินในลักษณะนี้มันทำให้เกิดการขนส่งทางรถไฟได้ถึงแม้จะเป็นประเทศที่มีประชากรแค่สิบล้าน
เพราะฉะนั้นการใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าประเทศใหญ่ทรัพยากรยังเหลืออีกเยอะเลยที่ไม่ไปรบกวนเขาทางอ้อมก็คือการที่สวีเดนสามารถที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม ได้ตามมานี่เป็นผลประโยชน์เหมือนกับ
ภาพรวม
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 อ้อมกลับมาอีกทีหนึ่ง และนี่ก็คือประเทศสวีเดนนะครับประเทศต่อไปคือประเทศอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับสวัสดีครับ